แสงจันทร์ เจ้าไม่เป็นอะไรแล้ว ก็ใช่นะสิ นี่เราคิดว่าเราจะเสียเจ้าไปแล้ว แสงจันทร์ หากวันหนึ่งเราไม่มีเจ้า มันจะเป็นยังไงนะ หากถึงวันที่นพเก้า พาเทพทั้งเก้ายึดเมืองไตรตรึงกลับคืนมาได้ เจ้าจะไปจากที่นี่ใช่ไหม
คือเรา
เจ้า
ยังไม่ได้บอกชื่อเมืองกับลูกเลยจ้ะ
เจ้าหมายความว่ายังไง
เราไม่ได้คาดหวัง จะให้ลูกยึดเมืองของเรากลับคืน และเราก็ไม่ได้คาดหวัง ว่าจะกลับไป
สัญญานะ
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา คือศาสตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย